บ่ครับไฟมีสติอยู่ครับ
หอยพายอิหยังนี่ป๋า
โอ้ยผ้าหลายผ้าสมเด็จ
โอ้มีแต่ของขลัง
ทำอะไรเขาไม่ได้จริง ๆ กุสามโก้นะโม
บ่มีตาย
บ่มีตาย โอ้เจ้าหัวแตกแล้วอันนี้หนึ่ง
บ่ครับ
ป๋ากินมาอยู่บ่นี่ฮะเดิมอยู่บ่
ไฟมีสติอยู่ครับ
มีสติอยู่
ครับผม
จำเหตุการณ์ได้บ่
จำได้จำจำได้เพราะว่าเราศาสนาผมมาจากในเมืองครับ
มาได้ไสนี่ เราเลี้ยวมายังได
ว่าก็เลยเบรกมาทันแล้ว
เออ สามล้อแล้วปาดนาบ่
ป้าดเออโอ้กระซ้ำเนาะ
หอยพะหอยพายอิหยังนี่ป๋า
ซ้ำเนาะ
หอยพายอิหยัง
ฮะ
พายอิหยังนี่
โอ้ยผ้าหลาย
พายอิหยังแน่บอกทุกคน
ผ้าสมเด็จ
โอ้มีแต่ของขลังสมเด็จ
บ่มีตาย
บ่มีตาย โอ้เจ้าหัวแตกแล้วอันนี้หนึ่งมันไปบ่ได้ดอกมันสิไปสร้างความเดือดร้อนผู้อื่น โอ้ยพ่อมาจังไหนแล้วตอนตอนเรามา
คอยเจอหนักกูนี่อีก
มาน้ำกันทางเดียวกัน
พาในกัน
นี่
ว่าไงนี่
แอบเข้ามาแล้วล่ะ
เราเลี้ยวตั้งหน้าคอย
เออ
เราสอดสอดขวามาเลย
สอดขวามาอืม
เราเลี้ยวตั้งหน้า
พ่อ มุ่งหน้าเขาบ่มุ่งหน้าไปทางอีบ่
คอยก็เลยเบรกว่า
อ๋ออ๋อขับออกมาน้ำกลนกันบ่
งาน
อ๋อของก่อนนี่สิเลี้ยวมาทางพี่
งานเข้ามาในแล้ว
อ่าอ่าอ่า
มันค่อยว่าอุบัติเหตุ
แล้ว
เออ
อยากเข้ามาอีก
อืม